สวัสดีครับ ผมจุ๋ย วันนี้เราอยู่กันที่เรียลยิมสาขาเลียบด่วนรามอินทรายิมที่ใหญ่ที่สุดในย่านเลียบด่วนรามอินทราเอกมัย มีเครื่องให้เล่นมากกว่า 150 เครื่อง เรามีเทรนเนอร์ระดับแชมป์เพาะกายมืออาชีพ คอยดูแลคุณอย่างใกล้ชิด โซน functional ที่โคตรกว้าง ให้มันส์กันได้เต็มที่ ออกกำลังกายกันแบบสนุกไม่มีเบื่อ ไม่ว่าจะเป็นสายบ้าพลังหรือสายคลาส ที่มีให้เลือกมากกว่า 200 คลาสต่อเดือน เช่น มวยไทย โยคะ lesmills body pump และอื่นๆอีกมากมาย แถมไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถ เพราะที่นี่จอดรถได้ถึง 60 คันเลยทีเดียว อากาศภายในยิมปลอดโปร่งโล่งสบาย ด้วยหลังคาที่สูงถึง 10 เมตร ระบายอากาศด้วยพัดลมขนาดยักษ์ไม่อึดอัดไม่ร้อน โปรโมชั่นพิเศษสำหรับท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้ member 1 เดือนราคา 1,490 บาท เทรนเนอร์ 5 ครั้งจากปกติราคา 7,490 บาท ลดเหลือเพียง 2,990 บาท ด่วนสิทธิมีจำกัด พิมพ์คำว่าสนใจใต้โพสต์นี้จะได้รับสิทธิ์เล่นฟรี 3 วัน มูลค่า 1,000 บาทกันไปเลยครับ น่าสนใจไหมครับ พวกเรารอทุกท่านอยู่ที่เรียลยิมเลียบด่วนรามอินทรา
To the back.